สวัสดีครับ ผมเซนต้านครินทร์เกียรติทองมา รับหน้าที่เป็นเจ้าของช่องnaka Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าตัวละครในรามเกียรติ์ครับ โดยตัวละครตัวนี้มีชื่อว่ารามสูรครับ เรื่องราวของรามสูรจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันได้เลยครับ รามสูรครับ เป็นยักษ์ มีกายสีเขียว มีอาวุธอยู่สองอย่างครับ นั่นก็คือศร และก็ขวานเพชร รามสูรอาศัยอยู่ในวิมานกลีบเมฆครับ ปรากฏในเรื่องรามเกียรติ์จำนวน3ครั้งครับ ครั้งแรกครับ ไล่นางมณีเมขลา ไล่ตามไปไปพบกับพระอรชุน ก็ได้มีการสู้รบกับพระอรชุน แล้วก็จับพระอรชุนฟาดกับเขาพระสุเมรุทำให้เขาพระสุเมรุเอียงครับ จนพาลีกับสุครีพต้องมาชะลอเขาพระสุเมรุขึ้นครับ ครั้งที่สองครับ ไปพบกับพระราม ซึ่งกลับมาจากพิธีเลือกคู่นางสีดา รามสูรก็มีการท้าพระรามรบครับ พระรามก็ออกมารบกับรามสูรครับ จนรามสูรเห็นร่างที่แท้จริงของพระนารายณ์ ก็เลยมีการมอบศรให้ครับ และครั้งที่3ครับ หลังจากพระพจน์พระสัตรุดปราบท้าวจักรวรรดิสำเร็จแล้ว รามสูรได้ร่วมมือกับพระโลดเพื่อไปชิงแก้วจากนางมณีเมขลาอีกครั้งหนึ่งครับ ทำให้เกิดฝนตก แต่ครั้งนั้นพระพจน์ยิงศรไล่ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของรามสูรนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ